อ้าวคุณเอิร์ธรู้ไหมว่าวันนี้เราจะมีเกมจะเล่นกัน
ไม่รู้
อ๋อเราจะมาบอกนะคะว่าเป็นเกมอะไรก็คือเป็นเกมต่อเพลงนั่นเองค่ะอย่างเช่นเราร้องว่ามันไม่คมคอก็คือตัวตัวหลังคือออ่างนะคะก็คือ
ไม่เอาเอาเอาคำว่าคอคำว่าคอพี่ว่าเอาพยัญชนะดีกว่าคอควาย
โอเค
โอเคงั้นพี่ขอเริ่มก่อนนะ
ให้เขาเริ่มก่อนนะ
พี่เริ่มก่อน
โอเค
หอยนางรมเป็นผุ่มเป็นคนอยู่ตามซอกหิน
เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย
หอยนางรมเป็นผุ่มเป็นคนอยู่ตามซอกหิน หอยหีบ
ขอหีบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าเกิดคนที่ตอบไม่ได้ต้องโดนอย่างนี้
เจ็บมากค่ะแต่ขอก่อนนะคะเพลงนี้ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาโปร
เขาว่าปูเหรอ
ปอปลา
ปอปลา ปลาเหรอปลา ปลา
มาเลยมาเลยไม่ต้อง ตีไอเหรอ ตีไอ
โอ๊ย
เงียบเงียบแป๊บนึงขอถ่าย
โอ๊ย
ตาพี่เอิร์ธอะ
ตาพี่ไหมไม่ยอมหรอก
มัน
ดูพี่นะ ดูพี่ร้องเพลงนะ
เออ เออเร็วเร็วเร็วไม่ต้อง
อ่ะพร้อมนะ
เออเร็วเร็ว
ไม่ต้องเป็นแฟนเก็บ ไม่ต้องทนเจ็บกับความหลัง ไม่ต้องเป็นน้อยใครเขาฉันจะเอาเธอเป็นตัวจริง
จอจานเหรอ
Yes sir
จันเอ้ยจันที่รอยเด่นฟ้าพอฝันค่ะ
ฟอฟันเหรอ
ใช่ค่ะ
ฟอฟัน ฟินแลนด์ <laughs> ร้อยฟอฟันเหรอ
สอง สาม สี่ ห้า เลยโดนเลย
อ๋อ ไม่ยอม ตาพี่เริ่มบ้าง
ฮะเมื่อกี้เพื่อนเริ่ม
เออว่ะเออ
ดิฉันนะแก ควายบ้านอื่น กินฟางแล้วทำนา ควายบ้านนี้มองฟ้า กินน้ำตาแล้วทำใจ เคยสัญญาเคยบอกจะไม่เปลี่ยนไป แต่สวรรค์ต้องมีเงินใจ พี่ตกมาตายเพราะไม่มีตังค์
เต่าเต่าเต่า
ไม่มีค่ะไม่มี
ต่อเต่าไง
ไม่มีค่ะ
ก็ตังต่อเต่า เต่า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 มันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวผุผุโผโผมันทำหัวผุผุโผโผ
ไม่มีค่ะเพลง อ๋อเพลงนี้
เป็นเพลงใช่ไหม
อ๋อเพลงนี้อ๋อ
โผผอพึ่ง ตาไอร้องอ่ะเมื่อกี้พี่ร้องผอพึ่ง
อ๋อพึ่ง ผีพาห่มหัวกลมกลมโผล่โผล่ผุดผุดมันหลอกแล้วมันไม่หยุดทันนี้ไม่หลุดเสร็จมันทันทีทอทหารค่ะ
ทอทหารเหรอ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้ย
อ่ะตาคนอื่นได้ไหมคะ สามรอบติดค่ะ
ไม่ยอม เอาตัวนี้เลย อ๋อ โลกสดสวยอันแสงกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี
ตัวอะไร
มอม้า อี เออ
มีตังก็ไม่มีตัง
ซา
ไม่มีไม่ดูค่ะ
มามึงทำกูนักใช่ไหม
อย่าอย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ลตาย
โอเคครับก็สำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
บ๊ายบายครับ